แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตข่าวดีจากธกส ธกสจัดโครงการชำระดีมีคืน ลดดอกเบี้ยแก้หนี้ครัวเรือนนะคะ โดยธกสได้จัดทำโครงการชำระดีมีคืน มุ่งเน้นให้เกษตรกร บุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกรสหกรณ์นิติบุคคล รวมถึงกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ซึ่งเป็นลูกค้าที่สามารถชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยได้ตามปกติหรือมีหนี้ค้างชำระไม่เกิน สาม เดือนในปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่มีหนี้คงเหลือณวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า ยกเว้นหนี้เงินกู้โครงการที่ได้รับการชดเชยดอกเบี้ยตามนโยบายของรัฐ มีแรงจูงใจในการชำระหนี้ตามกำหนดเวลาโดยธนาคารจะคืนดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากลูกค้าโดยตรงในวันถัดไปนะคะ วงเงินรวม สองพัน ล้านบาทสำหรับเกษตรกรบุคคลรับดอกเบี้ยคืนสูงสุดอัตราร้อยละยี่สิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริงไม่เกินรายละ หนึ่งพัน บาทนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะนายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธกสนะคะ ได้เปิดเผยว่า ธกสได้จัดทำโครงการชำระดีมีคืน มุ่งเน้นให้พี่น้องเกษตรกร บุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกรสหกรณ์นิติบุคคล รวมถึงกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ที่เป็นลูกค้าที่สามารถชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยได้ตามปกติ มีหนี้ค้างชำระไม่เกิน สาม เดือน ในปีบัญชี หกห้า นะคะ หรือมีหนี้คงเหลือณวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า ยกเว้นหนี้เงินกู้โครงการที่ได้รับการชดเชยดอกเบี้ยตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ โดยธนาคารจะคืนดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากลูกค้าโดยตรงนะคะ และกลุ่มเกษตรกรนิติบุคคลกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง รับดอกเบี้ยคืนอัตราร้อยละสิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริง สะสมไม่เกิน สามพัน บาท และกรณีกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์สะสมรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะและในส่วนของโครงการลดดอกเบี้ยแก้หนี้ภาคครัวเรือน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มุ่งเน้นให้พี่น้องเกษตรกรบุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกรสหกรณ์นิติบุคคล รวมถึงกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ที่เป็นหนี้ด้อยคุณภาพ หรือหนี้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ที่มีสถานะรับรู้รายได้ดอกเบี้ยค้าง รับเกณฑ์เงินสด ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกห้า นะคะ หรือลูกหนี้ที่ออกจากโครงการพักชำระหนี้โครงการต่างๆของรัฐที่ครบกำหนด โดยมีอัตราในการลดดอกเบี้ยนะคะ หนึ่ง ลดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละห้าสิบของดอกเบี้ยค้างชำระทั้งหมด เมื่อชำระเสร็จสิ้นเป็นรายสัญญา สอง กรณีชำระดอกเบี้ยได้เสร็จสิ้น ลดดอกเบี้ยร้อยละสามสิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริง สาม กรณีชำระดอกเบี้ยบางส่วน ดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริง สำหรับเกษตรกรและบุคคล ในกรณีที่เป็นลูกหนี้กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์นิติบุคคล รวมถึงกลุ่มหมู่บ้านและชุมชนเมือง ลดดอกเบี้ยร้อยละสิบของดอกเบี้ยที่ชำระจริงนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการได้ที่ ธกส ทุกสาขาทั่วไทย หรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโครงการเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะคะ ทั้งนี้ระยะเวลาเข้าร่วมโครงการตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก